สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะทุกคน คลิปนี้ตรงกับวันศุกร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเช็คอาการของคนที่นิ่งเงียบกันไปนะคะ หรือความสัมพันธ์ตัดจบกัน หรือคุณเลือกนิ่งที่ไม่ได้คุยนะคะทุกคน บางท่านอาจจะเพิ่งมีประเด็นบางคนนานแล้วนะ ความหมายคือเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ อาการเขาที่มีต่อคุณนะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณไหมนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ หมอมิณอยากทำให้คุณอ่าอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ ที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างจนถึงณเวลานี้ตอนนี้เลยค่ะ เดมิเชียน คนเกิดวันพุธ ดาวพุธดาวการสื่อสาร บางคนก่อนที่จะนิ่งนะคะ ก่อนที่จะมีประเด็น ก่อนที่จะหายไปหรือตัดจบนะคะ คือไม่ได้คุยแล้วค่ะทุกคน คุณอาจจะวนเวียนนะคะ มาหลายรอบเราก็ได้ ไปไปกลับกลับ หรือคุณอาจจะคิดและทบทวนมาหลายรอบก็ได้ นี่อาจจะเป็นความคิดของคุณคิดกลับไปกลับมาคิดเรื่องราวของความรักเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นตัวคุณเดเมเชียน หมอพูดเลยว่าคุณเป็นคนมีเซนส์ เป็นคนมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำนะคะ ชอบปฏิบัติธรรม ชอบเรียนรู้นะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เดเมเชียนเนี่ย มาดูใบต่อมาค่ะ สี่ถ้วยค่ะทุกคน อืม เบื่อเนาะนะคะ รู้สึกมันเบื่อเบื่อนะคะ เซ็งๆในความรักที่ผ่านมา ความรักที่มันไม่ได้ได้ดั่งใจค่ะทุกคน สี่ถ้วยเนี่ย ความหมายของไพ่สี่ถ้วยคือ ความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจ เช่น เรารักเขา เราให้เขา เราทุ่มเทให้เขา ใส่ใจเขา มากกว่าที่เขาให้เรา คือเขาเพิกเฉย เขาไม่สนใจนะ เขามีตัวเลือกเยอะ หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ได้เป็นดั่งใจในสิ่งที่เราเคยทุ่มเทนะคะ ใบนี้ แม่หมอว่าคุณเททิ้งละ คุณอยากจะเทบางอย่างทิ้งไปละ เหนื่อย เบื่อนะคะ อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เก้าเหรียญ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เก้าเหรียญอันที่จริงนะคะ ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างนะคะ มีหลายๆอย่างพร้อมเลยนะ เพียบพร้อมนะคะ มีเงินทอง คำว่าเพียบพร้อม เช่น มีหน้าที่การงานการเงิน ดูแลตัวเองได้ดี มีความมั่นใจ ดูสวยดูหล่อ เรียบง่ายในแบบฉบับที่คุณเป็นล่ะค่ะ แต่เก้าเหรียญเนี่ยท่านบอกว่าไพ่ดูดีนะนะ ส่วนใหญ่แต่บางท่านนะคะ ถ้าไม่ได้ขนาดนี้คืออย่างน้อยเราก็คือดูแลตัวเองได้ดี เพียงแต่เรารู้สึกว่า อืม เราขาด นะคะทุกคนใครเข้ามาเพื่อ support ความรู้สึกกัน แต่กลับกลายเข้ามานะคะแม่หมอว่าไม่ได้ support นะคะทำให้เรารู้สึก มีความทุกข์ใจแบบนี้ คุณก็ควรกลับมารักตัวเองไพ่ใบนี้หมายถึงการหันมาใส่ใจตัวเอง กลับมารักตัวเอง อยู่แบบโสดสวยและหล่อรวยมาก คือแบบอยู่แบบสบายใจ ดูแลตัวเองได้ดี เงินทองค่อนข้างมั่นคงนะ ท่านใดรอเงินก้อนอยู่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะคะคำว่า random คือสุ่ม นะแม่หมอก็เห็นตามไพ่บางท่านรอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ไหม หรืออย่างน้อยคือคุณดูแลตัวเองได้ดีใบนี้นะคะ อันนี้ธาตุดินกันผสมมังกร คุณไม่ได้รักใครง่ายๆนะ แต่รักแล้วเราเราก็ทุ่มเทนั่นแหละ The Lover นะคะ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง นะ The Lover เนี่ยทุกคน ถ้าโสดเนี่ยแน่นอนละคุณจะมีเสน่ห์ แต่ถ้าใครเข้ามามันจะไม่ได้มีคนเดียวเข้ามา มันจะทำมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราจะต้องเลือกนะคะ อ่าถ้าโสดนะคะ แม่หมอว่าโสดเนี่ยไม่เป็นไรค่ะดวงมีเสน่ห์แต่กรณีบางท่านสิคุณอาจจะตกในสภาวะเช่น คุณคุยกับคนนี้แต่เขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว เขาคุยซ้อนนะคะแต่ถ้าคบคุณแล้วเขาก็คบซ้อนนะคะทุกคนคือรักเราสองสามคนในความสัมพันธ์ หรือบางท่านถ้าเป็นแฟนเป็นครอบครัวแน่นอนละค่ะถ้าคุณไม่ถูกดึงเป็น third party เขาก็ดึงใครเข้ามานั่นเองนะ The Lover เนี่ยนะคะ แต่ถ้าดวงแต่ถ้าคุณโสดแน่นอนละเก้าเหรียญบวก The Lover นะคุณมีเสน่ห์มากๆแต่คนที่เข้ามาแม่หมอขอทายตามสีถ้วยนี่คือมันยังไม่ใช่ คุณรู้สึกว่าคำว่าไม่ใช่มันหมายถึงว่าเราอาจจะ ยังอยากอยู่ แบบ เป็นตัวของตัวเองยังอยู่แบบในแบบฉบับที่เราเป็นเราอาจจะเคยผ่านการเสียใจเรื่องราวความรักต่างๆมาตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวสบายใจทำงานหาหาเงินดูแลตัวเองแต่งตัวสวยแล้วมีความสุขใจมากกว่านั่นเอง นะคะ เจ็ดดาบเราไม่ต้องการคน ทำอะไรลับหลังเราหรือเจ็ดดาบนี้แม่หมอบอกเลยนะ ถ้าอ่านซอฟหน่อยก็คือคุณคุยกับคนคนนี้คนคนนี้ไม่เขาจะไม่ให้คุณรู้จักเขาเลยไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนความลับเหมือนมีความลับเยอะ นะจะซอฟยังไงมันก็ยังยังไม่น่ารักเนาะนะถ้าคุณคุยกับใคร เออแน่นอนล่ะค่ะถ้าคุยไม่นานน่ะแม่หมอว่าไม่มีใครมานั่งบอกเรื่องราวชีวิตเรามากพอก็ได้แต่ถ้าคุณดิว แม่หมอไม่ได้ว่าถึงขนาดแค่คบนะคะหมายถึงว่ายังคุยอย่างนี้แหละเป็นเก้าเดือนบวกเป็นปีสองปีถ้าคุณยังไม่รู้จักเขาเนี่ย อ่าลองดูนะคะ แต่ถ้าคุณคุยแล้วหรือคบเนี่ยแน่นอนละเจ็ดดาบเนี่ย บวก The Lover เข้าไปเนี่ย นะแอบแชทแอบคุยแอบคบซ้อนแอบคุยหลายคนทำอะไรลับหลังเรา ไม่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราเท่าไหร่นะคะเราไม่ต้องการแบบนี้เราต้องการรักตัวเอง เราอยู่กับตัวเองได้เพราะเราเบื่อสถานการณ์นี้บางคนวนเวียนมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะ อ่า อันนี้ธาตุลมนะตุลกุมเมถุน The Empress ใบสุดท้ายของคุณคนเกิดวันศุกร์ ดาวดาวศุกร์เทพธิดาวีนัสดาวศุกร์นะคะทุกคน ใบนี้ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นผู้หญิงเสมอไปคุณเป็นเพศไหนก็ตามคุณดูตัวเองนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ บวกพวกเก้าเหรียญเข้าไปเนี่ยคุณพร้อมหลายๆอย่างด้วยหมายถึงทั้งหน้าตา นะคะทั้ง เงินทองคือเราดูแลตัวเองได้อะแต่ที่จริง The Empress เนี่ยมันมีมากกว่านั้นบางคนก็คือ ทำงานหน้าที่การงานค่อนข้างโตมีเงินมีทองดูแล support ตัวเองทั้งครอบครัวตัวเองได้ด้วย ใบนี้เวลาคุณรักใครคุณพร้อมที่จะวางตัวดีทั้งที่คุณมีเสน่ห์นะคุณยังเลือกคนนี้คบคนเดียว แต่เขาไม่ได้คบคุณคนเดียวถ้าบวกเจ็ดดาบ The Lover นะคะ อ่า แต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณนั่งบนบัลลังก์คุณแล้วให้เกียรติตัวเองอย่างรู้ค่าพอแล้วคนที่ไม่แคร์คุณ นะคนที่บางทีคุณไม่ได้เจอแบบนี้นะคุณอาจจะเจอเก้าเหรียญก็ได้แบบไหนหมอสี่ถ้วย คุณเป็นคนที่ทุ่มเทใส่ใจแต่เขาหมวดที่แบบเออ อยู่กับตัวเองไม่ได้สนใจใคร นะไม่เคยกระตือรือร้นความรัก แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าเออคุณพอแล้วก็ได้นะคะทุกคน มาดูฝั่งเขานะ ตอนนี้คุณอยู่ได้นะอยู่ดีด้วยมั่นใจในตัวเองมากๆนะดูสวยดูหล่อ นะรักษารักษาใจตัวเอง มาดูหัวข้อนี้นะคะ จติกชาวราศีตุลธาตุลม เอ่อบางท่านมันมีอะไรบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจเลือกหรือเปล่านะคะทุกคน ตัดสินใจหมายถึงจติกอะมันเขาใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจไหมหรือความรักความสัมพันธ์นี้แน่นอนละค่ะมันมีอะไรต้องเลือกเห็นไหมคะมันมีสามคนในนี้ในความสัมพันธ์ นะคะ เนี่ยนะคะ หรือความรักนี้นะคะทุกคนจติกเห็นไหมภาพตาช่างภาพถือดาบความรักคุณต้องการการชัดเจนคุณไม่ต้องการรักพี่เสียดายน้องหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันคลาคสังที่ไม่ชัดเจน ถ้าตัวลักษณะบุคลิกคนคนนี้แม่หมอว่าถ้าเป็นเรื่องงานเขาเป็นคนมีระเบียบดีนะมีแบบมีแผน เป็นคนที่มีอำนาจในตัวเป็นคนที่มีคนชื่นชอบในผลงานของเขาแบบนั้นนะเพราะว่าเป็นคนมีมาตรฐานทำงานเก่ง นะ มีเป้าหมายแบบนั้นนะ มาดูใบต่อมานะ นะถ้าเขาเลือกนะคะแม่หมอว่า คนคนนี้ถ้าคุณคุยนะแม่หมอว่าเขาเลือก ความมั่นคงทางด้านการเงินการทองหน้าตาทางสังคมมากกว่าความรัก ถ้าคุณไปเจอลักษณะนี้นะคะเขาอาจจะมีใจให้คุณแต่ที่เขาเลือกคือเลือกคนที่เหมือน เหมือนเขาเขาเลือกหน้าที่การงานการเงินมากกว่าแบบนั้นนะคะไม่ใช่เราไม่มีนะทั้งเรามีทั้งเก้าเหรียญเราเป็น Empress ขนาดเนี้ย นะคะ ก็ยังว่าแล้วค่ะทุกคน นะคะบางคนเนี่ย เรามีประมาณนี้ บางคนยังคิดว่าเออแหวนเพชรในมือยังน้ำงามที่สุดก็ยังคิดว่าเอองามกว่านี้มีอีกไหมถ้าไม่รู้จักพอนะคะเราอย่าเอาไปมาตรมาตรฐานของบางอย่างไป ไปคิดแบบกับแบบนี้นะคะคนที่ไม่ไม่เขาไม่พอเนี่ยเขาจะมองไปเรื่อยๆ เราตามไม่ได้แล้วค่ะเหนื่อยที่จะตาม นะคะหรือความรักความสัมพันธ์นี้แม่หมอมาเลยสภาวะที่มันมีประเด็นเนี่ย ที่ตัดจบหรือเลือกที่จะนิ่งนะคะมันมีปัญหาบางอย่างเนี่ยเขายังถือคุณไว้ก็ได้เนี่ยใบนี้ เขายังเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆเลยไม่ได้วางนะคะทุกคนเขาก็ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากเลิกเลยนะใบแบบเนี้ยยังคิดถึงอยู่บางท่านคุยกับ ราศีตุลนะคะธาตุลมบางคนคุยกับธาตุดินกันผสมมังกรสเตรง เขายังคงรักและหวงแหนคุณมากบางท่านเป็นเรื่องราวของ อ่าคุณกับเขาอาจจะเก่งพอๆกันนะจนไม่ยอมลงให้กันด้วยก็ได้ คนนี้กับคุณแม่บอกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะ คุณเป็นคนที่รักที่จริงใจเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเขา สองไม้เท้าบางคนคุยทางไกล คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐคนละประเทศหรือเมื่อก่อนคุณก็ทำงานอยู่ใกล้กันนี่แหละค่ะบ้านอยู่ใกล้กันหรือ นะเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็คืออยู่ด้วยกันแล้วแต่เพราะเงินเพราะงานเพราะหน้าที่การงานการเรียนอะไรบางอย่างทำให้ไกลกัน นะความรักความสัมพันธ์มีคนที่คิดถึงคุณนะคะทุกคน เห็นไหม โลกเนี่ยย่อมาแล้วอยู่ในมือคุณทั้งคู่อะ ถึงไกลแค่ไหนมันก็ใกล้นะถ้าเรารักกัน นะ แต่ถ้า เราไม่รักหรือมีประเด็นแล้วอะอยู่ใกล้แค่ไหนมันก็เหมือนไกลเนาะนะคนนี้คิดถึงคุณนะอันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนนี้ทำอะไรหลายอย่างนะคะ มีทั้งงานประจำงานเสริมหรือเป็นเจ้าของกิจการแต่ทำอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้บางท่านเป็นเกี่ยวกับราชการ บางท่านเกี่ยวกับนักธุรกิจเรื่องรถพวกนี้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างห้าเหรียญหมอไม่รู้นะว่าเขาไปลงทุนอะไรเสียเงินไหม นะคะหรือถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองที่เสียไป ความหมายห้าเหรียญเนี่ยมันโดดเดี่ยว คุณเห็นไหมท่ามกลางหิมะเนี่ยเขาก็คงเคยคิดแล้วว่าเมื่อก่อนเคยเหงาเคยโดดเดี่ยวทุกข์ใจท้อใจมีคุณให้คำปรึกษาอยู่คอยเคียงข้างคำว่าเคียงข้างไม่ได้แปลว่าต้องอยู่พูดคุยใกล้กันเสมอไปบางทีก็คุยทางโทรศัพท์ก็ได้คุณให้คำปรึกษาพูดคุยจนเขาหายเหงามีแรงบันดาลใจแต่ตอนนี้เห็นไหมคะที่เขาเดินมาแล้วเขาเห็นภาพสองคนยังอยู่เคียงข้างกันถึงหนาวแค่ไหน หนาวเหน็บแค่ไหนก็ยังมีคนเคียงข้างแต่ตัวเขาไม่มีเขาคงนึกถึงและโหยหาเวลาที่เขาทุกข์ใจแล้วมีคุณ หรือเวลากระทั่ง ทักเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่มีปัญหาคุณคอยช่วย support เงินทองให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะรวมอยู่ที่คุณคือความคิดที่เขานึกนะคะนึกถึงเรา เดทค่ะทุกคนบางท่านจบไปแล้ว คำว่าจบ ไม่ได้แปลว่าต้องไปพูดว่าฉันจบกับคุณก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์บางทีหายไปนิ่งไปเงียบไปมันก็เป็นนัยยะว่าค่อยๆเฟดก็ได้หรือบางท่านอาจจะเออฉันตัดจบเลย แต่เวลาจบความสัมพันธ์ที่มันนิ่งมันห่างหรือจบ แสงพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ มีคนนั่งเสียใจโหยหานะคะทุกคน นะคะถ้าไม่ห่างไม่จบบางคนไม่ได้รู้ใจตัวเองว่าเฮ้ยโหยหาคุณแค่ไหน แต่หมอมินว่านะคะ ไม่ต้องรอให้จบให้จากเราเห็นคุณค่าในวันที่เรามีกันและกันดีกว่า ถูกไหมคะตรงนี้ มาดูใบต่อมา Magician เหมือนคุณเลย คุณทั้งคู่แม่หมอว่ามีจิตที่คิดถึงกัน บางท่านอาจจะวนเวียนหลายรอบแล้วหรือเขาเอาดวงคุณไปดูก็ได้นะ คนนี้เป็นอาจจะเป็นสายมูก็ได้ขออีกหนึ่งใบสุดท้าย สามไม้เท้าค่ะ คนคนนี้ไม่ได้หายไปไหนนะ นกหมายถึงการสื่อสารเรืออยู่ข้างหน้า นะคะ เหมือนเขาเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ แต่ที่ผ่านมาเขาคงคิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไร เหมือนเฝ้ามองให้คุณห่างไปเรื่อยๆ เหมือนเรือที่ค่อยๆห่างจากท่านะคะทุกคน คุณเห็นไหม เมื่อก่อนอยู่ใกล้ๆเขา แล้วก็ห่างไปเรื่อยๆ เหมือนเขากำลังนึกคิดนะคะว่าเมื่อก่อนทำไมเขาไม่ดูแลดีๆ จนคุณรับหายไป ตอนที่อยู่ไม่ได้รู้ค่า ห้าเหรียญนี้มีแฟนเหมือนไม่มีนะ ให้ครึ่งๆกลางๆ ดูแลไม่ได้ไม่ได้เต็มที่ โดดเดี่ยว นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าอะไรที่เป็นภารกิจสำคัญ หรือเขามีคนคุยกี่คนก็ตาม เขาเลือกที่จะหันหลังแล้วแล้วถือหนึ่งอันเห็นไหมคะ คือคุณ มาอ่านใจดีกว่าค่ะ เขารู้สึกยังไงอาการเขา คนคนนี้นะ หัวข้อนี้นะคะทุกคน หัวข้อที่หมอมินพูดไปแล้วเนาะ ช่วงนี้อากาศเย็นลงนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝั่งทางแม่หมอสกลนครพนมเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ตกกลางคืนเนี่ย นะ สิบสี่ถึงสิบหกองศานะคะ มาดูกันค่ะ เขาคิดอะไร แปดถ้วย นะคะ นะทุกคนแปดถ้วย ความรู้สึกนี้เขาคิดอะไรนะคะ แม่หมอว่าเขา ขออีกหนึ่งใบนะคะ The Moon อ่ะ อ่ะสองใบนี้ The Moon กับแปดถ้วย ไม่ต่างกันเลยคุณเห็นไหมพระจันทร์หมุนทั้งคู่ คุณสังเกตดูนะคะ เนี่ยสังเกตดูนะพระจันทร์หมุนทั้งคู่เลย นะคิดอะไรรู้ไหมคะหนึ่ง บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้อยากถอยออกมาหรอก เราไม่ได้อยากจบกับความสัมพันธ์ เพราะเราเต็มที่แล้ว เราเหมือนเติมให้เขาเยอะแยะมากมาย กลัวว่าเขาจะขาด แต่กลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกขาดบางสิ่งบางอย่างกับเขาที่เขาละเลยเรา ละเลยความรู้สึกไม่ได้ใส่ใจ หรือแม้แต่นำพาใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือไม่เคยชัดเจนนะคุณ The Moon เนี่ยเป็นสภาวะที่เขา คิดวกวนแต่เรื่องคุณ คิดทบทวนไปวกวนมาแบบนะคะ เอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ คิดถึงสิ่งที่มันทั้งถูกทั้งผิดผิดพลาดที่ผ่านมา ถ้าคุณเดินออกมาไม่คุณไม่ได้หมดรักแล้วค่ะ คุณเหนื่อย คุณถอดใจ คุณเหนื่อยแล้ว เขาก็คงรู้ตัวแหละ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่เดินออกมา แม่หมอว่าตอนนี้เขาคงเสียใจไม่น้อยอะนะคะ เห็นไหม นะคะ อ่านจากหน้าไพ่แม่หมอว่ามีคนที่คิดถึงคุณนะ อยากโอบกอดคุณด้วยความรักหรือคุณทั้งคู่ อยากกลับมาคืนดีกันละกัน ยังใจนะที่มันปฏิพัทธ์ที่คิดถึงกันอยู่ นะคะ มีคนรักคุณนะคะ มีคนที่คิดถึงคุณและเสียใจหนักมาก เสียดายวันเวลาที่เคยทำผิดพลาดกับคุณ ไม่ได้ดูแลให้มันดีที่สุด หรือทำสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ เอ่อแต่เมื่อวันเวลาผ่านไป อะไรที่มันแบกอยู่มันก็เริ่มลดลงแต่ยังคิดถึงละค่ะ เห็นไหมเขายังกอดรัดไม้สิ่งสิ่งนี้ไว้เหนียวแน่นที่อะไรก็ตามที่เขาคิดว่ามันสำคัญเมื่อก่อนมันไม่มีค่าแล้วนอกนอกจากเราเท่านั้นที่มีค่าในความคิดของเขาแต่ตอนนั้นเขาไม่เห็นแล้วเขาไม่ได้ทำนะคะตอนนี้ก็มาเสียใจเห็นไหมมานั่งทุกข์เศร้าเสียใจเพราะคิดถึงคุณสองถ้วย The Moon ทุกข์นะแปดถ้วยเนี่ยพระจันทร์หมุนทั้งคู่เลย นะอารมณ์เหมือนคน คิดมากเรื่องราวเดิมๆฉันไม่ดูแลถ้าคุณเป็นลักษณะที่เขาไม่เคยใส่ใจ หรือที่เขาทำผิดอะไรก็ตาม หรือแม้แต่ทำร้ายความรู้สึกเรานะนี่ยังกอดรัดคุณไว้เลย คุณเป็นคนที่เข้าใจเขาได้ดีที่สุดใส่ใจโอบอ้อมอารี นะดูแลเขาดีมากๆนะคุณอาจจะเคยขอพรไว้ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นไปได้คุณบอกไม่อยากขอละ ถ้าเป็นไปได้เขาบอกว่าเขาอยากได้โอกาสจากคุณเพื่อเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นคราวนี้เขาจะมั่นคงมากๆใส่ใจทุกสิ่งอย่าง นะเหรียญคือความมั่นคงเหรียญเบ้อเร่อเลยอันนี้ซุ้มแต่งงานหรือถ้าท่านใดคบกันเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็คืออยากวนกลับมาเริ่มต้นใหม่ถ้าท่านใดแค่แค่คนคุยอย่างเงี้ย นะคะที่เขาไม่ใส่ใจเขาอยากเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มต้นที่คุยกับคุณแล้วมองอนาคตคือ นะคุยให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะคบทีก้าวทีละบันไดแต่ค่อยๆเป็นค่อยไปแต่มองถึงระยะเวลาที่มันมั่นคงอะคบแล้ว นะคะคบจริงจังนะแต่ถ้าที่ผ่านมามันเหมือน The Moon เนี่ยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจไม่ชัดเจนอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะเป็น The แบกสิบไม้เท้าเหนื่อยแค่ไหนกับความพยายามของคุณเขาไม่เคยพยายามแบบนั้นนะคะ สามไม้เท้าค่ะรอโอกาสรอจังหวะอยากอยากเข้าหาคุณ วิวคนเกิดวันพฤหัสอยากให้โชคชะตาหมุนกงล้อนี้เขาเชื่อว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาหรือคนคนนี้มีภาระหน้าที่อะไรเยอะแยะมากมาย เลยเลือกที่จะตัดสินใจเฟดออกมาก็ได้นะคะทุกคนบางท่านอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวสามเศร้านะบางคนเขาอาจจะงานเยอะภารกิจเยอะ คุณเห็นบ้านตรงนี้ไหมหน้าที่รับผิดชอบอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเขาคำว่าครอบครัวหมายถึงพ่อแม่พี่น้องแบบนั้นนะคะ นะงานเยอะอุลิงตุงนางมากๆแต่ นะทำให้เฟดไปแต่ที่จริงเขาก็โหยหาคุณหนักมากคุณยังอยู่ในใจเขาด้วยแหละ เขายังคิดเสมอนะว่าถ้าโชคชะตาหมุนกลับมากงล้อ นะจะได้เริ่มต้นใหม่ นะเมื่อหมดเมื่อหมดภาระหรือภาระเบาบางลงก็จะได้คุยกับคุณแบบนั้นก็ได้นะคะทุกคน ทุกคนก็มีเหตุผลนะคะแต่หมอมินว่า เราก็คบกันได้นะไม่ว่าทุกคนก็มีภาระนะมีหน้าที่เยอะนะ แต่ก็ยังว่าละค่ะ มาดูใบต่อมานะ อาจจะเป็นเหตุผลของเขานั่นแหละค่ะ หรือบางท่านนั่นแหละค่ะอย่างที่หมอพูดไปเจ็ดดาบ เนี่ยแหละเขาทำผิดกับคุณเคยทำอะไรลับหลังอย่างที่บอกไปแอบแชท ถ้าถ้าคุณเป็นคนคุยเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคะเจ็ดดาบเนี่ย นะคือคุยซ้อน นะคุยหลายคนถ้าคบแล้วหมายถึงการคบกันแล้วตกลงเอ้ยฉันก็ชอบคุณนะผมก็ชอบคุณอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้คุยคนเดียวหรือถ้าเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็แน่นอนละแอบดึงใครเข้ามาทำอะไรลับหลังแอบแชทแอบคุยแอบ ทักคือทำอะไรที่มันไม่น่ารักแล้วก็หนีปัญหานะคะ นะบางคนเนี่ยทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดด้วยนะ หรือบางท่านไม่ใช่เรื่องราวนี้เลยนะถ้าแม่หมอหยิบยกใบเดียวที่ไม่โยงใบเดียวเนี่ยอ่านได้เหมือนกันบางคนไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ฉันหัวร้อนมาก ใจร้อนมากฉันไม่เคยปรับเปลี่ยนเลยอย่าลืมนะคะคนที่เขาทนคุณ เขาอดทนเพราะเขารักคุณ เขาคิดว่าคุณจะดีขึ้นจะปรับปรุงจะเปลี่ยนแปลง แต่ทุกคนมี limit ถูกไหมคะไม่ได้แปลว่า ใครจะทนอยู่หรืออยู่ทนกับใครไปตลอดถูกไหมคะวันหนึ่ง เมื่อ ไม่เห็นนะคะไม่เห็นคุณค่าไม่ปรับเปลี่ยนแม่หมอว่าความสัมพันธ์นี้วันหนึ่งมันก็ต้องสิ้นสุดเขาคงรู้ตัวละนะคะเอาแต่ใจหรือแม้แต่ทำผิดอะไรก็ไม่เคยยอมรับ เขาไม่กล้าสู้หน้าคุณนะคะทุกคนคุณทำเอาง่ายๆคุณปิดกั้นกันไปด้วยหรือเปล่านะใบนี้ไม่พูดไม่คุยมีกำแพง เขากลัวคุณมีกำแพงกับเขาเพราะเขาทำผิดไว้เนี่ยแหละหรือบล็อกกันไปได้ด้วยนะคะ อ่าห้าเหรียญขึ้นฝั่งเขาและห้าเหรียญในใจด้วย แม่หมอว่าคนคนนี้จริงๆแล้วขี้เหงาขี้โดดเดี่ยวขี้น้อยใจ ชอบให้คุณเอาใจไหมถ้าเป็นเรื่องราวตรงเนี้ย นะคะหรือเรื่องราวที่ทำผิดเนี่ยแหละค่ะถ้าเขาเคยมั่นคงในเรื่องเงินทองตอนนี้น่าจะมีปัญหาการเงิน หรือถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาการเงินใบนี้ก็คือแปลนะคะไม่ได้กว้างนะคะแปลอยู่ประเด็นสองประเด็นเลย เหงาและโดดเดี่ยวหรือเขาทำ ดูแลคุณอะไม่ดีพอครึ่งครึ่งกลางๆมีแฟนเหมือนไม่มีสิ่งที่คุณทุ่มเทเขาไม่เคยเห็นค่านั่นแหละห้าเหรียญโดดเดี่ยว นะตอนนี้สภาวะที่คุณนิ่งไป เขาเจ็บนะ เขารู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกัน หนึ่งดาบคุณใจแข็งมากนะมีคนบางคนอยากเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหา เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะมีความสามารถแหละ คนคนนี้สืบส่องคุณนะคะทุกคน นะดูเวอร์คนเกิดวันเสาร์ เก้าดาบตอนนี้คนคนนี้คิดมากเลยเก้าดาบพวกนี้มาแล้วหกถ้วยใครบางคนอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ ความรักที่คิดว่าจบไปแล้วบางท่านหรือบางท่านมีประเด็นปัญหาแล้วนิ่งเงียบห่างไปใจเขาอยู่กับคุณ คิดแต่เรื่องของคุณไพ่พวกนี้ขึ้นมาแบบนั้นนะคะ เนี่ยอยากวนกลับมาเพื่อปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างคุณคือความเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างแหละ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคย support เงินทองเคยอยู่เป็นครอบครัวเคยมั่นคง เคยให้คำแนะนำเขาที่ทางที่ดีนะคะเขาอาจจะไปลุ่มหลงหรือบางคนเนี่ย นะคะทั้งเจ้าชู้นะชอบกินเที่ยวเล่นดื่ม ไม่ได้มี เป้าหมายไม่ได้มีแบบแผนภาระหน้าที่อะไรคุณแบกอยู่คนเดียว อันนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคน นะดูดูคนดูที่จากการกระทำ นะถ้าคนเราศีลไม่เสมอกันก็อยู่กันลำบากศีลไม่เสมอกันแล้วแต่คุณจะสาธยายแล้วแต่คุณจะแบบ นิยามนะคะแต่ ในทางที่ท่านตรัสเอาไว้นะพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ศีลศรัทธาจาคะปัญญา ศีลเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแต่ผิดศีลกาเมอย่างเดียวนะคะ หลายอย่างนะ นะ ปัญญาเหมือนกันถ้ามันไม่ตรงกันมันก็ทะเลาะกัน เช่น คุณเป็นคนที่ทำอะไร รู้จักกาลเทศะนะคะ หมายถึงเกรงใจเขา ให้เกียรติเขา แต่เขาไม่เคยให้เกียรติเราแบบนั้นนะคะ ทำตามใจตัวเองอยากคุยอยากทำอะไร มันก็จะมีปัญหา เห็นไหมคะ ทำให้คุณทุกข์ใจนั่นแหละเขาเรียกว่าปัญญาไม่เสมอกันหลายๆอย่างแหละ เจ้าชู้ ตอนนี้ต้องมานั่งเดียวดายเสียใจ ทุกเศร้า อ่า ไม่นั่งนะใบนี้ยืน เสียใจ ทุกเศร้า โหยหาคุณหนักมาก เห็นไหมคะ ที่ทำให้ถ้วยมันล้มมันพังไป ตอนนี้ก็เสียใจแล้วค่ะ High Priestess นะคะ หรือบางคนเนี่ย คุณรู้สึกว่าเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างในใจของเขา คนที่อยู่ด้วยมันไม่เติมเต็มหรือไงนะคะ บางคนมีเจ้าของมีแฟนอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ถ้าดึงคุณเข้าไปแล้วเขาไม่เคลียร์สักที นะคะ ถ้าเขาบอกคุณว่าเขามีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ห่างกันออกมา หมอมินอยากจะบอกคุณกลางๆนะคะ เอากลางๆนะคะ ทำไมหมอต้องพูดกลางๆ อ่า นะคะ อย่างนี้ดีกว่านะคะ แม่หมอว่า ให้คุณไปดูพฤติกรรมนะคะ ถ้าคบกับคุณเป็นปีแล้ว สองปีแล้ว สามปีแล้วอย่างเงี้ย นะคะ แปลว่าเขายื้อเขาซื้อเวลาคุณไปเรื่อยๆ ที่จริงแม่หมอว่าเขาอาจจะโกหกคุณเหมือนเจ็ดดาบเดวิล พูดไม่ได้ตรงอะไรหรอกค่ะ โกหกเราเพื่ออยากคบกับเรามีเรา เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว แต่ถ้าเขาบางคนมีปัญหาจริงนะ ปีสองปีสามปีมันต้องเคลียร์แล้วล่ะ ถูกไหมคะ เคลียร์เพื่อ เพื่อจะดึงคุณ เพื่อจะมีคุณ เพื่อจะรักษาคุณ ถูกไหมคะ ไม่ใช่ให้วนเวียนสามเศร้าดึงคุณเข้าไปแล้วคาราคาซังมาเนี้ย มันเสียเวลาเรา แต่ถ้าคุณยังอยากอยู่ตรงนี้ มันก็ มันก็สิทธิ์ของใครของมันนะคะ คนคนนี้รักคุณ นะ คุณได้ใจเขา แต่ถ้าเขาเป็นคนนี้แหละค่ะ ทำร้ายคุณโดยการ มีคุยกับคุณแล้วเขายังคุยซ้อน คบคุณแล้วคบซ้อน หรือมีคุณเป็นแฟนแล้วดึงใครเข้ามา ตอนนี้เสียใจอย่างหนักนะ อยากกลับมาด้วยสั้นคนเกิดวันอาทิตย์ คุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขและยิ้มได้เชิดหน้าชูตาเขามีพลังแรงใจ คุณดูสิบดาบนะคะ บางคนเนี่ยทำพฤติกรรมแบบไหนเนี่ย มันไม่ใช่ครั้งแรก สิบดาบไม่ได้ลงพึบนะคะ มันทีละเล่มแล้วนาน คุณเนี่ยเหนื่อยสะสมมาเยอะแล้ว คุณให้โอกาสแล้วโอกาสอีกมองว่าเขาจะดีขึ้น แต่ตอนนี้แม่หมอว่านั่นนะคะ มันหมดความอดทนแล้ว ใจของเราก็เริ่มเหนื่อยหมดละ ไปละ หมดละ เหนื่อย บางคนไม่ได้หมดรักนะแต่เหนื่อย ฉัน ฉันตัดดีกว่า สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเขาอยากบอกอะไรคุณในหัวข้อนี้เนาะ เขากลัวคุณเบื่อ เมื่อก่อนนะเขาอาจจะเป็นคนมีคนคุยเยอะ นะคุณทุ่มเทอะไรเขาก็เหมือนเหมือนให้อะไรไปก็เททิ้งนะเทความรักความจริงใจของคุณเขาไม่ได้ไม่ได้เข้าใจเข้าตานะคะ ความรู้สึกเราเลย นะเขาเฝ้ารอคุณอยู่ห่างๆนะ ตรงเนี้ยนะคะเขาสืบสองคนคนคนนี้เสพติดการส่องคุณอยู่ High Priestess คนเกิดวันจันทร์ Judgment นะคะ Judgment เป็นไพ่เวรกรรมมาทุกคนเขียนตามหน้าปกในเวรกรรมแต่นะคะที่จริงนั่นแหละค่ะคำว่ากรรมนี่หมายถึงการกระทำทำดีไม่ดีมันย้อนสอนหาเราทุกคนทุกท่านถูกไหมคะเพียงแต่ถ้าคุณจะคอมเมนต์ใต้คลิปแม่หมอพูดอย่างนี้คือมีคนคอมเมนต์ละเมื่อไหร่ละหมอนะคะแม่หมอจะพูดตามความเป็นจริงนะคะแน่นอนละเราทำความดีเราก็อืมอยากได้ความดีพรุ่งนี้มาลืนมาเรื่อง <laughs> มาตอบแทนนะแต่ที่จริงท่านมีกลไกของเขาท่านอยู่นะคะหมายถึงทั้งกรรมดีทำไม่ดีล่ะค่ะมันย้อนแน่นอนแต่จะย้อนเวลาไหนเราไม่สามารถไปเร่งได้เพราะว่ามันเป็นจังหวะเวลานะคะถ้าเขายังดีอยู่ชีวิตเขาแปลว่ากรรมหมายถึงกรรมความดีอาจจะอดีตภพชาติที่ผ่านมาที่เขาเคยทำยังส่งผลอยู่เท่านั้นเองแต่ถ้านะคะความดีบุญกุศลที่มันหยุดส่งผลและวิบากกรรมที่ทำไม่น่ารักไม่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลมาแทนนั่นแหละค่ะทุกคนหรือที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับบทเรียนได้รับผลการกระทำแล้วในสิ่งที่เขาทำก็คือไม่มีคุณไม่มีความเชื่อใจคุณลองดูนะคะทำผิดไม่รู้กี่ครั้งแล้วเราจะเชื่อใจอีกไหมถ้ากลับมาเราก็ต้องมีคำตอบในใจเราบล็อกกันไปไหมเห็นไหมคนเนี้ยบางท่านเป็นเรื่องราวที่พ่อแง่แม่งอนชอบเอาชนะกันหรือเขาเนี่ยแหละค่ะดื้อมากเอาแต่ใจบางคนแม่หมอไม่ได้อยากไปจะพูดว่าอาต้องอายุน้อยเสมอไปเนาะไพ่เพจก็คืออายุน้อยแต่บางทีผู้ใหญ่ในร่างเด็กเราก็มีบางห่วงบางช่วงเวลาที่เขาเป็นนะคะหรือบางทีเห็นไหมคะที่ไปเกี่ยวกับความรักเนี่ยดึงคบซ้อนเนี่ยคนกลางไม่ทำอะไรรักพี่เสียดายน้องหรือแม้แต่ดึงใครเข้ามาแต่แน่นอนล่ะคุณไม่เอาเขาก็คงรู้ละ <coughs> ว่าคุณอยู่ได้แต่เขาเริ่มทุกข์ใจถึงคุณนะคะเพราะผลการกระทำที่เขาเจ้าชู้ผลที่ไม่พอแล้วล่ะหรือไปลุ่มหลงนะคะเนี่ยบางคนน่ะไม่ได้เกี่ยวตรงนี้เนาะคุณเห็นไหมชอบกินเที่ยวเล่นดื่มหลงไหลในเอ่อเกี่ยวกับแบบสิ่งมืดๆเทาๆนะคะทุกคน The Moon อะนะเอ่อขออภัยค่ะ The Devil เนี่ย <coughs> นะคะแม่หมอพูดตรงนี้นะคะคุณลองดูนะคะมีเท่าไหร่ก็ต้องหมดถูกไหมคะถ้าไปเกี่ยวกับอบายมุขอะไม่เหลือนะคะใครก็ <coughs> นะคะเราจนต้องเฟดออกมาเนี่ยแหละนะคะแปดถ้วยเขาอยากบอกคุณว่า Emperor ราศีเมษคนเกิดวันอังคารเขาอยากบอกบางคนคุยคนต่างชาติก็ได้ในแชร์รถมีคนอยากเดินทางมาหาคุณนะ The Moon เขาทุกข์ใจมากมายเกี่ยวกับตัวคุณยังถือคุณไว้เลย The Sun คุณทำให้เขามีความสุขกำลังใจหมอไม่รู้ว่าเขาไม่สบายไหมตอนเนี้ยแน่นอนละบางคนคบกับเราอยู่กันมาเป็นสิบยี่สิบปี นะคะพอไปลุ่มหลงสุดท้ายรู้ไหมคะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย นึกถึงครอบครัวคนที่เคยอยู่กันมานานแสนนาน นะคะเขาไปลุ่มหลงคนอายุน้อยหรือไป พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะแม่แม่หมอว่าคนควรจะมีสติรักแท้ของคุณคือรักคือคนที่เขาอยู่กับคุณตั้งแต่ เริ่มสร้างอะไรด้วยกันแรกๆยังไม่มีอะไร เวลาคุณทุกข์ยากลำบากอะไรมาเขา support ดูแลไม่เคยทิ้งห่างคุณพูดอย่างนี้แม่หมอไม่ได้หมายถึงว่า คุณต้องอ่าไม่ต้องทำงานนะคะให้เขาดูแลนี่แหละถึงพิสูจน์รักแท้ไม่ใช่นะคะเราก็ทำมาหากินปกติ ในห้วงบางช่วงเวลาเรามีความทุกข์ นะคะเรามี <coughs> ช่วงเวลาที่เราอาจจะมีปัญหาในหน้าที่การงานแต่คนข้างๆเราคือแฟนเรายังอยู่กับเรานั่นแหละค่ะรักแท้ของเราแต่พอเราเวลาเรามีอะไร คนอื่นเข้ามาตรงนั้นคิดให้ดีๆนะคะ <coughs> หนึ่งดาบ นะคะคุณใจแข็งมาก คนคนนี้คิดได้ ตอนนี้นะคะทุกข์ใจและโหยหาคุณนักมากอยากจะกลับมานะแต่ไม่กล้าสู้หน้าคุณถ้าท่านใดที่เป็นประเด็นที่ ประเด็นที่มันหนักคือคนที่เคยทำให้คุณเสียใจเจ็บปวด ทำลายความรู้สึกคุณหรือดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์บางท่านเป็นแฟนเป็นครอบครัวอันนี้ยิ่งหนักเลยไม่กล้าสู้หน้าแต่ถ้าทะเลาะมีปัญหาแม่หมอว่าอันนี้จะอาจจะแม่หมอไม่ได้บอกว่าเบาหนักแม่หมอวัดตรงไหนไม่ได้วัดตรงไหนนะคะแม่หมออยากบอกว่าที่มีปัญหาขัดแย้งเนี่ยยังมีโอกาส <coughs> เขายังอยากจะปรับตัวเข้าหาคุณแต่คนแบบเนี้ยที่ว่าทำให้คุณเจ็บและเสียใจมากๆก็อยากกลับมาแต่เนี่ยมันหนักคือเขายังไม่กล้าสู้หน้าคุณกลัวคุณไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัยนะคะ ขอบคุณมากมายทุกคนที่กดติดตามรับชมคลิป Random หมอมิณนะคะถ้าดูดวงส่วนตัวหมอมิณ ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้ นะคะอ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อนที่จะทักเข้ามานะคะสนใจดูดวงครับสนใจดูดวงค่ะ นะหมอมิณจะส่งรายละเอียดให้อ่าน หรือแอดมินจะส่งรายละเอียดให้อ่าน นะคะถ้าคุณทักมาวันนี้นะคะสมมุตินะคะ นะคุณอ่านรายละเอียดเบื้องต้นแล้วคุณจะรู้นะคะทุกคนทักมาวันนี้แม่หมอจะบอกพรุ่งนี้คิวที่ว่างอยู่ สิบห้าถึงสามทุ่ม คุณเลือกคิวที่สะดวกที่สุด ถ้าคุณจะจองคิวคุณต้องพร้อมโอนที่สำคัญนะคะโอนเรียบร้อยแล้วต้องพร้อมรอดูดวงตามนัดหมายด้วย ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ